สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ What If นะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่ดูเหมือนจะตายตัวมากๆเลย แต่ลองคิดเล่นๆดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหนึ่งในค่าพื้นฐานที่สุดของดาวเคราะห์เราเนี่ยมันเกิดเปลี่ยนไป วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกมาสำรวจกันว่าโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ถ้าแกนโลกที่ตอนนี้เอียงอยู่ 23.5 องศา จู่ๆมันกลับเอียงเหลือแค่ 10 องศาเท่านั้นครับ
ใช่แล้วครับ นี่คือคำถามตั้งต้นของเราในวันนี้เลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแกนโลกเอียงแค่ 10 องศา เราจะมาดำดิ่งไปกับสถานการณ์สมมุติที่จะเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์แทบทุกอย่างบนโลกใบนี้กันเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของมันก็มาจากคำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่ทรงพลัง คำถามนี้นี่แหละครับ การเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยแค่ 10 กว่าองศาเนี่ย มันจะปลดปล่อยผลกระทบแบบลูกโซ่ที่สามารถพลิกโฉมหน้าดาวเคราะห์ของเราไปตลอดกาลได้เลยทีเดียวล่ะครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย สมดุลที่เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นจากผลกระทบในระดับดาราศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์ก่อนเลย ซึ่งไอ้สองอย่างนี้แหละครับที่จะเป็นรากฐานของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่จะตามมาในอนาคตครับ
ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าความเอียงของแกนโลกหรือ Axial tilt เนี่ยมันคืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น คือความเอียง 23.5 องศาที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันคือเหตุผลหลักเลยนะครับที่เรามีฤดูกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้อนฝนหนาว มันคือตัวควบคุมเลยว่าจะให้พลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยกระจายไปทั่วโลกยังไง เพราะงั้นการที่มันจะเปลี่ยนไปเหลือ 10 องศาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะ เพราะปกติแล้วแกนโลกมันจะแกว่งตัวอยู่ในช่วงแคบๆเท่านั้นเอง การเปลี่ยนแปลงขนาดนี้จึงเหมือนกับการรื้อระบบปฏิบัติการพื้นฐานของดาวเคราะห์เราใหม่ทั้งหมดเลยล่ะครับ
โอเคครับ ทีนี้มาดูตารางนี้กันดีกว่า นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มจะน่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะมันทำให้เราเห็นภาพผลกระทบทางภูมิศาสตร์แบบชัดๆเลย ลองดูที่แถวแรกก่อนนะครับละติจูดของเส้นทรอปิก ปัจจุบันคือ 23.5 องศาใช่ไหมครับ แต่ในโลกสมมุติของเรา มันจะหดเข้ามาเหลือแค่ 10 องศาเหนือใต้เท่านั้น รู้ไหมครับว่านี่มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเขตร้อนที่เรารู้จักกันดีเนี่ย มันจะหดเล็กลงแบบฮวบเลยนะ ลองดูแถวสุดท้ายสิครับ จากที่เคยครอบคลุมพื้นที่เกือบครึ่งโลกคือประมาณ 40%เนี่ย มันจะเหลือแค่ 17%เอง หายไปเกินครึ่งเลยนะ แล้วในทางกลับกัน วงกลมขั้วโลกก็จะถูกดันให้ชิดขั้วโลกมากขึ้นไปอีก จาก 66.5 เป็น 80 องศาเลยทีเดียว การปรับโครงสร้างทางภูมิศาสตร์ครั้งใหญ่นี่แหละครับ คือโดมิโนตัวแรกที่จะล้มทับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังจะพูดถึงกันต่อไปครับ
การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของเส้นต่างๆ บนแผนที่โลกที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้จบแค่นั้น มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะ ต่อสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเครื่องจักรความร้อนของโลก ซึ่งเจ้านี่แหละครับคือระบบหมุนเวียนพลังงานที่สำคัญที่สุดของดาวเคราะห์เราเลย
อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ ลองนึกภาพตามผมนะ โลกของเราเนี่ยได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน บริเวณเส้นศูนย์สูตรจะได้รับแสงแดดเต็มๆ ก็เลยจะร้อนที่สุด ส่วนขั้วโลกเนี่ยแทบไม่โดนแดด ก็เลยได้รับพลังงานน้อยที่สุด ธรรมชาติก็เลยต้องสร้างระบบขึ้นมาเพื่อปรับสมดุลครับ โดยให้บรรยากาศกับมหาสมุทรเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับสายพานลำเลียงขนาดใหญ่ยักษ์ คอยขนส่งความร้อนส่วนเกินจากเส้นศูนย์สูตรไปยังขั้วโลกที่หนาวเย็น
ทีนี้แรงขับเคลื่อนหรือว่าเชื้อเพลิงของเครื่องจักรตัวนี้ มันก็คือความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่าง 2 จุดนี้นั่นเอง ยิ่งต่างกันมาก เครื่องจักรก็ยิ่งทำหนักครับ
และนี่แหละครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อแกนโลกเอียงแค่ 10 องศา ความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างเส้นศูนย์สูตรกับขั้วโลกมันจะลดลงฮวบเลย มันเหมือนกับเราลดปริมาณเชื้อเพลิงที่ป้อนให้กับเครื่องจักรความร้อนของโลกนั่นแหละครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ อย่างแรกเลย ฤดูร้อนในเขตที่อยู่สูงๆขึ้นไป เช่นยุโรปเหนือหรือแคนาดา จะเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ในขณะที่ฤดูหนาวก็จะอุ่นขึ้นมานิดหน่อย กลายเป็นว่าความแตกต่างระหว่างฤดูร้อนกับฤดูหนาวมันน้อยลง โลกจะดูเหมือนมีฤดูกาลที่กลางๆมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เมื่อเครื่องจักรตัวนี้มันอ่อนกำลังลง กระแสลมและกระแสน้ำทั่วโลกก็จะซบเซาลงไปด้วยครับ
เอาล่ะครับ มาถึงจุดที่มันน่ากลัวแล้วล่ะ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การที่ฤดูกาลมันดูเหมือนจะอ่อนลง และมีความสุดโต่งน้อยลงเนี่ย มันกลับกลายเป็นตัวจุดชนวนที่นำไปสู่เหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คือการเริ่มต้นของยุคน้ำแข็งครั้งใหม่ครับ ฟังดูอาจจะขัดกลับกันใช่ไหมครับ แบบ เอ๊ะ ฤดูหนาวอุ่นขึ้น แล้วทำไมถึงเป็นยุคน้ำแข็งได้ล่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่
และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เป็นประโยคที่สำคัญมากๆ ยุคน้ำแข็งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฤดูหนาวมันหนาวเย็นกว่าปกติอย่างที่เราคิดกันนะ แต่มันเกิดขึ้นเพราะฤดูร้อนมันเย็นเกินไปครับ มันเย็นซะจนไม่มีประสิทธิภาพพอที่จะละลายหิมะที่ตกสะสมมาตลอดฤดูหนาวให้หมดไปได้ ลองจินตนาการเอานะครับ หิมะตกมาในฤดูหนาว พอถึงฤดูร้อนที่ดันเย็นลง มันก็ละลายไม่หมด พอเข้าสู่ฤดูหนาวปีถัดไป หิมะใหม่ก็ตกลงมาทับถมชั้นเก่า ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาปีแล้วปีเล่า หิมะก็จะสะสมตัวหนาขึ้น หนาขึ้นเรื่อยๆครับ
และนี่ครับคือกลไกที่น่ากลัวที่สุดเลยก็ว่าได้ มันเรียกว่าวงจรป้อนกลับ Ice Albedo หรือ Ice Albedo Feedback มันคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่จะผลักโลกเราเข้าสู่ยุคน้ำแข็งแบบกู่ไม่กลับเลยล่ะครับ ลองไล่ตามสเต็ปดูนะครับ 1 เลย ฤดูร้อนมันเย็นลงใช่ไหมหิมะที่ตกมาในหน้าหนาวก็เลยละลายไม่หมด 2. พอละลายไม่หมดมันก็สะสมทับถมกันไปเรื่อยๆ ปีแล้วปีเล่า จนถูกน้ำหนักของมันเองอัดแน่นกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดมหึมา และพอมาถึงข้อ 3 ซึ่งมันจุดไคลแม็กซ์เลย คือพอพื้นโลกที่เคยเป็นดินสีเข้มๆ หรือป่าไม้เนี่ย มันถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งสีขาวจ้าเลย มันก็กลายเป็นกระจกสะท้อนแสงอาทิตย์บานยักษ์เลยครับ พลังงานจากดวงอาทิตย์แทนที่จะถูกดูดซับไว้ให้ความอบอุ่น ก็ถูกสะท้อนกลับไปในอวกาศซะส่วนใหญ่ ผลก็คือโลกยิ่งเย็นลงไปอีก พอเย็นลงน้ำแข็งก็ยิ่งก่อตัวมากขึ้น พอมีน้ำแข็งมากขึ้น โลกก็ยิ่งสะท้อนแสงและเย็นลงไปอีก เห็นไหมครับ มันเป็นวงจรอุปบาทที่หยุดไม่ได้จริง ๆ
เอาละครับ หลังจากโลกเราเริ่มเข้าสู่ยุคน้ำแข็งแล้ว เราไปดูกันต่อดีกว่าว่าโลกที่เย็นลงใบใหม่นี้เนี่ย มันจะส่งผลกระทบ และวาดแผนที่สำหรับระบบนิเวศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเกษตรของมนุษย์ขึ้นมาใหม่อย่างไรบ้าง มันคือการล่มสลายและการถือกำเนิดใหม่จริง ๆ ครับ
ผลกระทบจะรุนแรงมากๆเลยครับ ระบบนิเวศของโลกจะถูกจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดเลย อย่างแรกเลย ป่าฝนเขตร้อนอย่างเช่นป่าแอมะซอน ซึ่งเป็นเหมือนปอดของโลก เป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพที่สูงที่สุดเนี่ย จะต้องหดตัวลงอย่างน่าใจหายเลยครับ เหลือเพียงแค่แถบแคบๆบริเวณเส้นศูนย์สูตรเท่านั้น แน่นอนว่ามันจะนำไปสู่วิกฤตการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ แต่ในทางกลับกันนะครับ ระบบนิเวศแบบหนาวเย็นอย่างทุ่งทุนราและป่าสนไทกาจะได้ทีขยายอาณาเขตลงมาทางใต้ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปยูเรเชียและอเมริกาเหนือแทนเลยครับ
และแน่นอนว่าพอระบบนิเวศเปลี่ยน แผนที่การผลิตอาหารของโลกก็จะถูกพลิกกลับตาลปัตรไปเลยครับ ดูในชาร์ตนี่สิครับ พื้นที่เกษตรกรรมกว่า 60%ของโลกในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเขตร้อนและกึ่งร้อน จะต้องล่มสลายลงเกือบทั้งหมด สาเหตุหลักๆ ก็มาจากการที่เครื่องจักรความร้อนอ่อนกำลังลงทำให้ระบบลมมรสุมที่เคยพัดพาความชื้นเข้ามาเนี่ยมันอ่อนแรงไปด้วย แต่ในขณะเดียวกัน พื้นที่ในเขตละติจูดสูงที่ปัจจุบันหนาวเย็นเกินกว่าจะเพาะปลูกอะไรได้ จะกลับกลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่เฟื่องฟูอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ
ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดแล้วครับ ไซบีเรียและแคนาดาตอนเหนือ ดินแดนที่ตอนนี้มีแต่น้ำแข็งและหิมะ จะกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแห่งใหม่ของโลก นี่คืออีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งและขัดแย้งในตัวเองมาก ๆ ที่เราอาจจะเรียกว่าปรากฏการณ์ฤดูร้อนที่ยาวนานและเย็นสบายก็ได้ครับ เพราะว่าฤดูร้อนที่มันเย็นลงและยาวนานขึ้นเนี่ย มันกลับเป็นสภาพอากาศที่สมบูรณ์แบบสุดๆสำหรับการปลูกธัญพืชหลักอย่างเช่นข้าวสาลี ความเย็นจะช่วยยืดระยะเวลาการเจริญเติบโตของมัน ทำให้พืชสามารถสะสมสารอาหารได้มากขึ้นไปอีก ส่งผลให้ได้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
เมื่อทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างอาหาร ถูกจัดสรรใหม่ทั้งหมดอย่างรุนแรงขนาดนี้ แน่นอนครับว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจของโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เราจะเห็นผู้ชนะ ผู้แพ้ และความขัดแย้งที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลครับ
ภาพของภูมิรัฐศาสตร์โลกในยุคนี้จะชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ฝั่งผู้ชนะก็คือประเทศที่มีดินแดนกว้างใหญ่ในละติจูดสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียและแคนาดา ดินแดนที่เคยเยือกแข็งของพวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นทุ่งราบที่อุดมสมบูรณ์ และทำให้พวกเขากลายเป็นมหาอำนาจด้านเกษตรกรรม และทรัพยากรรายใหม่ของโลก ส่วนฝั่งผู้แพ้ก็น่าเศร้าครับ คือประเทศส่วนใหญ่ในโลกปัจจุบัน รวมถึงประเทศไทยด้วยที่ต้องเผชิญกับการล่มสลายทางระบบนิเวศ ความล้มเหลวทางการเกษตร และความอดอยากอย่างรุนแรงครับ
และผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือความขัดแย้งที่อาจจะกินเวลายาวนานเป็นร้อยร้อยปีเลยครับ ชนวนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การอพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ผู้คนนับพันล้านคนนะครับ จะถูกบีบให้ต้องเดินทางขึ้นไปทางเหนือเพื่อความอยู่รอด ซึ่งแน่นอนว่ามันจะนำไปสู่สงครามเพื่อแย่งชิงที่ดินที่ยังเพาะปลูกได้ แย่งชิงแหล่งน้ำที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางไปเพราะธารน้ำแข็ง และท้ายที่สุด มนุษย์ก็จะต้องรื้อแล้วก็สร้างระเบียบเศรษฐกิจและการค้าของโลกขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การทดลองทางความคิดหรือ thought experiment ครั้งนี้เนี่ยมันเผยให้เห็นความจริงที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งเลย ก็คือโลกที่ดูมั่นคงและยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วมันตั้งอยู่บนสมดุลที่เปราะบางอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังมากๆว่า ค่าคงที่เพียงค่าเดียวอย่าง 23.5 องศาเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของอารยธรรมมนุษย์เรามากแค่ไหน และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองด้วยคำถามนี้แหละครับว่า หรือจริง ๆ แล้วโลกของเรานั้นเปราะบางกว่าที่เราเคยคิดไว้มาก